Everybody hands up, just do it, clap your hands, dancing the feeling.
อีกหนึ่งด้านของการเดินทางในครั้งนี้นั่นก็คือเรื่องของฟุตบอลนั่นไงแหละครับซึ่งถือเป็นกีฬาที่ในญี่ปุ่นเนี่ยมีอัตราค่าเฉลี่ยการได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ฟุตบอลลีกมีการกระจายตัวไปยังทั่วประเทศนะครับอีกทั้งผลงานในระดับทีมชาติของญี่ปุ่นเองก็ยังสามารถทำได้ดีอีกด้วยซึ่งก็ไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะเป็นอันดับหนึ่งในเอเชีย
君となら世界中 beautiful 叶えよう fantasy Don't you do it babe 探し出せ Wonderland 飛び立つのさ Let it go 騒ごうぜ Now let's go 手を伸ばせ高く空に届くまで Let it go 構わないそのままの君でいいさあ全てを忘れて Just let it go Just let it go. 大空へばらまいてごらん。幼い日描いてた夢を信じれば届くはずじゃら二人ならなんだって coming true 目の前に Can't you see Don't you feel it babe 待ち受ける Dreaming world 踏み出すのさ Let it go 進もうぜ Now let's go 体ごと熱く未来突き抜けろ Let it go 始めようとびきりの New story さあ前だけ見つめて Just let it go Alright Oh 君の声が聞きたい Oh 君の声が聞きたい Oh baby このまま far away
ทีมแรกที่ทีมงานไปเยือนนั่นก็คือทีมอูราวะเรดไดมอนด์ครับทีมใหญ่ที่อยู่ร่วมกับการแข่งขันฟุตบอลลีกของญี่ปุ่นมาตั้งแต่สมัยแรก อีกทั้งยังเคยเป็นแชมป์ AFC แชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วนะครับในปี 2007 จุดเด่นของอูราวะเรดเนี่ยอยู่ที่การถูกยกให้เป็นทีมที่มีฐานแฟนบอลมากที่สุดในวงการฟุตบอลลีกของญี่ปุ่น โดยจากสถิติใน 20 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมีถึง 14 ฤดูกาลที่ค่าเฉลี่ยแฟนบอลในบ้านของอูราวะเนี่ยสูงมากกว่าทีมอื่นๆโดยสถิติสูงสุดที่เกิดขึ้นในปี 2008 นะครับมีแฟนบอลเข้ามาชมเกมในบ้านของอูราวะเรดเนี่ยเฉลี่ยต่อเกม 47,609 คนต่อนัดเลยทีเดียว
似合わないそんな顔や
พร้อมกับที่สโมสรแห่งนี้ครับเรามีนัดสัมภาษณ์กับยูกิอาเบะยอดนักเตะของทีมที่เคยไปเล่นในอังกฤษมาแล้วกับเลสเตอร์ซิตี้
憂鬱とか不安などシャララ君となら世界中
ถัดมาที่จังหวัดชิบะนะครับเราไปรู้จักกับทีมอย่างคาชิวะเรโซ อีกหนึ่งสโมสรที่อยู่มาตั้งแต่ปีแรกของการจัดตั้งฟุตบอลลีกเช่นเดียวกับอูราวะเรด โดยในอดีตครับเคยได้แชมป์ลีกสูงสุดมาแล้ว 2 ครั้งในปี 1972 และปี 2011 รวมไปถึงการเป็นแชมป์เอ็มเพลเลอร์คัพนะครับอีก 3 สมัย
Let it go 騒ごうぜ Now let's go 手を伸ばせ高く空に届くまで Let it go 構わないそのまま
โดยสิ่งที่น่าสนใจของที่นี่ครับก็คือการที่สโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรเดียวในฟุตบอลญี่ปุ่นครับที่มีสนามเป็นของตนเองซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้เราได้เข้าไปทุกซอกทุกมุมของรังเหย้ากับสโมสรคาชิวะเรโซ ที่คาวาซากินะครับนี่คือเกมการแข่งขันฟุตบอลเกมแรกที่เราเข้าชมกันในเกมการแข่งขันฟุตบอลนาบิสโกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่กับอูราวะเรดไดมอนด์ บรรยากาศที่นี่สนุกมากเลยทีเดียวนะครับแล้วเรายังได้รับการต้อนรับจากแฟนบอลอย่างอบอุ่นอีกด้วย ซึ่งเกมการแข่งขันก็เป็นไปอย่างสนุกสนานโดยไฮไลท์ของการแข่งขันที่นี่คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของกองเชียร์ของทั้งสองทีมที่มากันอย่างคับคั่งแถมที่สำคัญทั้งวิธีการเชียร์และก็เพลงเชียร์ต่างๆเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเพลงเชียร์เนี่ยขนกันมาเป็นอัลบั้มเลยทีเดียว โยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ที่เราจะไม่ไปเยือนเลยไม่ได้ อดีตแชมป์เจลีก 3 สมัย เป็นหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทีมหนึ่งของวงการฟุตบอลญี่ปุ่น จากการบริหารงานของนิสสันมอเตอร์ บริษัทผลิตรถยนต์ชื่อดังของญี่ปุ่น ซึ่งสโมสรแห่งนี้ครับเป็นการรวมตัวกันของสองสโมสรชื่อดังอย่างโยโกฮาม่ามารินอสและก็โยโกฮาม่าฟลูเกลในปี 1999 นอกจากนี้ครับสโมสรแห่งนี้ยังเป็นสโมสรในลีกสูงสุดของญี่ปุ่น ที่ในปัจจุบันดำรงอยู่ในลีกสูงสุดและไม่เคยตกชั้นมายาวนานที่สุดตั้งแต่ปี 1982 ที่สนามซ้อมของสโมสรแห่งนี้ครับสวยงามดูซะเนียนตาเหลือเกินนะครับมีการแบ่งโซนชัดเจน โดยเฉพาะการใส่ใจกับแฟนบอลที่ให้มานั่งชมการซ้อมบนอัฒจันทร์ที่มีหลังคาซะด้วย มาถึงทีมยักษ์ใหญ่ใจกลางเมืองหลวงอย่าง FC โตเกียว ทีมนี้สร้างเซอร์ไพรส์ได้ในปี 2011 ที่ผ่านมาด้วยการเป็นแชมป์เจลีก 2 และยังสามารถเป็นแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าที่นี่จะไม่ใช่สโมสรที่มีซูเปอร์สตาร์ดังๆมาร่วมทีมมากมายเหมือนอย่างทีมอื่นครับ แต่กลับมีแฟนบอลให้การต้อนรับที่ดีมารอต่อคิวขอลายเซ็นกันอยังมากมายถึงขอบสนามซ้อม อีกหนึ่งเมืองสุดประทับใจอย่างชิซึโอกะครับเมืองแห่งความเงียบ ที่นี่เป็นที่ตั้งของสโมสรชิมิซึเอสเพาที่มีอิทธิพลต่อเมืองเล็กๆในจังหวัดซะเหลือเกิน อีกทั้งยังทำให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นสีส้ม ที่สำคัญที่นี่ยังมีห้างสรรพสินค้าชื่อเดียวกับสโมสรอย่างเอสพาดิมพลาซ่าซึ่งรวมเอาหลายๆอย่างเกี่ยวกับสโมสรชิมิซึเอสเพาและก็เมืองชิซึโอกะไว้ด้วยกันด้วยครับ
震える手捕まえてあげる
นอกจากนี้ยังมีหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ในจังหวัดใกล้ๆกันด้วยครับนั่นก็คือวิสเซลโกเบสโมสรที่เล่นในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นมายาวนานก่อนที่จะพลาดตกชั้นมาในปีล่าสุด ซึ่งสำหรับปีนี้พวกเขาครับก็พร้อมที่จะกลับขึ้นมาทวงคืนความสำเร็จที่สโมสรแห่งนี้มีเรื่องเล่ามากมายอย่างแน่นอน หนึ่งเมืองที่เราไปเยือนก็คือโอซาก้าครับ ดังนั้นทีมที่เราจะไม่ไปเยือนเลยก็ไม่ได้นั่นก็คือกัมบะโอซาก้าหนึ่งในทีมยักษ์ใหญ่ที่เคยเล่น AFC Champions League มาแล้ว ที่สำคัญเลยนะครับ การมาเยือนกัมบะโอซาก้าครั้งนี้ประจวบเหมาะพอดีกับการที่ทีมเนี่ยมี meeting กับแฟนคลับครับ โดยมีกิจกรรมต่างๆมากมายไปหมดครับ รับกับสถานการณ์ที่ทีมเนี่ยกำลังจะเลื่อนชั้นกลับขึ้นไปเล่นในเจลีก1อีกครั้ง พร้อมไปพูดคุยกับยาซึฮิโตะเอนโดนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นขวัญใจสาวๆพร้อมด้วยทาเคชิอุซามิดาวรุ่งที่เคยไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกในเยอรมันมาแล้วด้วย
大空へばらまい
อีกมุมหนึ่งของเมืองโอซาก้าอันกว้างใหญ่แห่งนี้กับสโมสรเซเลโซโอซาก้าแฟนบอลต้องร้องว้าวกันทีเดียวฮะกับสโมสรแห่งนี้เมื่อเราได้คิวสัมภาษณ์กับฟาบิโอซิมปลิซิโอนักเตะชาวบราซิลที่ย้ายมาจากสโมสรโรม่าในอิตาลี นอกจากนี้ครับในวันที่เราไปเยือนเหลือเชื่อจริงๆมีแฟนบอลครับมากมายทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาเป็นกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวก็มีเหมือนกันฮะซึ่งที่มากันเยอะขนาดนี้ครับก็เพื่อมารอต่อคิวขอลายเซ็นในส่วนของนักเตะขวัญใจของพวกเขาครับ
待ち受ける Dreaming World 踏み出すのさ Let it go 進もうぜ Now let's go
ในจังหวัดไอจิครับมีเมืองเล็กๆอยู่เมืองหนึ่งก็คือนาโกย่าที่นี่เป็นที่ตั้งของสโมสรนาโกย่าแกรมปัส ซึ่งที่นี่ครับทำให้เราได้พบกับเซโกะนาราซากิยอดผู้รักษาประตูทีมชาติญี่ปุ่นรวมไปถึงการไปเยี่ยมชมรังเหย้าสวยงามของทีมนะครับที่โตโยต้าสเตเดียมทั้งจากภายนอกภายในและก็มุมสูงของสนามเลย ปิดท้ายที่คอนซาโดเลซัปโปโรครับทีมสโมสรอาชีพในเจลีกเพียงทีมเดียวที่มีฐานที่ตั้งอยู่บนเกาะฮอกไกโด ที่นี่ครับทั้งสภาพอากาศแบบเย็นสบายนะครับแล้วก็สนามซัปโปโรโดมอันสุดทันสมัยที่พื้นสนามเนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้โอ้โหขนาดนั้นเลยนะฮะ
Let it go 騒ごうぜ Now let's go 手を伸ばせ高く空に届くま
รวมไปถึงที่นี่ครับโอ้โหเรามีคิวจากเลคองวินครับไปพูดคุยกับยอดศูนย์หน้าดาวยิงจากเวียดนามที่ไปค้าแข้งไกลถึงประเทศญี่ปุ่นกับสโมสรแห่งนี้
さあ全てを忘れて Just let it go.
และนี่ก็คือทั้งสองมุมของการเดินทางในครั้งนี้ครับที่จะเต็มไปด้วยความสนุกความมันและก็สาระอีกมากมายทั้งมุมของการท่องเที่ยวและก็ด้านของกีฬาครับ แต่ว่าในช่วงหน้าของ Here We Go ฮะเราจะกลับมากับการออกสตาร์ทการเดินทางไปยังญี่ปุ่นแล้วแต่มันจะเป็นยังไงพักกันแป๊บเดียวครับ
Everybody hands up, just do it, clap your hands, dancing the feet.